แสงตะวันลูกข้าวขวางครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยเก้าครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ผ่านครับ
ผ่านเลยน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สองโลสามโลสามโลครับ
สองสามโลนะเราซ้อมอยู่ที่
ลูกข้าวขวางครับ
ครูปังครูซ้อมมีไหม
มีครับ
อ่าเก็บตัวมากี่วัน
สองสามอาทิตย์ครับ
สองสามอาทิตย์นะน้ำหนักนี้เราคุมหนักไหม
ไม่ครับ
ร้อยเก้ากิโล
ไม่ครับ ปกติครับ
ปกตินะนะครับล่าสุดเราชก กิโลชกชกชกเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบนะวันนี้ร้อยเก้าดีกว่าเดิมหน่อยวันนี้เจอใครครับ จอมทัพ
จอมทัพครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างใหญ่ๆอย่างนี้หนักใจไหมเนี่ย
ไม่ครับ
แล้ววางเกมวางแผนไงดี
เดินเดินทำครับ
เดินบูเหมือนเดิมนะครับผมล่าสุดก็ชนะใครมา
ครับ น้องเบียร์ครับต่อสิน
เออโอ้โหก็ชนะ สายบูมาเลยแต่วันนี้เขาก็เดินชนเหมือนกัน
ครับ
นะเราจะแก้ความใหญ่งี้ไงดี
ก็ก็ต้องทนเอา
เตะเตะตัดขา
ครับ
ต่อยท้องอ่าอายุอะไหรแล้วครับ
ครับ สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ห้าสามห้าสามโล
อ่าพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยหมัดครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยห้าแปดครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้ว
แปดแปดครับแปดไฟครับ
ครับผมฝากพี่น้องเพื่อนเชียร์นะครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับ
อืมโอเคครับต้นนะครับ
สวัสดีครับผมจอมทัพปองพัฒน์ครับ
วันนี้ชกพิกัด
ร้อยเก้าครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็ผ่านเลยครับ
ผ่านเลยนะน้ำหนักนี้เราคุมกิโล
คุมแค่สองโลเองครับ
สองโลนะแล้วเรา
ครับ
เวทนี้นี่ต่ำสุดหรือยัง
ก็ตอนนี้ก็ต่ำแล้วครับเพราะว่าโตขึ้นครับ
เออ เอาว่าโตขึ้นนะร้อยเก้าที่ก็เริ่มเหนื่อยๆแล้ว
ครับ ครับ
แล้วซ้อมที่ไหนครับ
พร้อมโชควิทยาแล้วครับ
รออยู่ที่ไหนนะ
โชควิทยาครับ
โชควิทยาอยู่ที่จังหวัด
ครับ ชลบุรีครับ
นะมาอยู่กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ไฟนี้ไฟแรกครับ
ไฟต์นี้ไฟต์แรกเลยนะแล้วครูปังผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างเนี่ย
ครับ วี พี พงศิริเด็กมวลชนครับ
เออเอาพวกมวยแข็งๆมวยหนักๆมาช่วยบลุมเลย
ครับ ครับ
แล้วเราได้อะไรขึ้นมาเนี่ย
ก็ได้แข่งไปตามครับ
อ่าเฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหมาอยู่นี่นี่ครูปังผู้ซ้อมเยอะแล้วก็ได้ลูกหนักเพิ่มมาด้วย
จริงครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้มาเจอใครครับ
แสงตะวันครับ
อ่าเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหมเนี่ยเออเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูแล้วครับ ก็มีหมัดเตะขาต่อยหมัดครับ
แล้วเราเจออย่างนี้เราจะแก้ทางไงดี
ก็ต้องถึงตัวครับ
เออ
ครับ
ถ้าเก็บอาวุธเสร็จนะ
เสร็จครับ
เออวันนี้จะตีตีตีไม่เลิกเลยไหม
ครับ
เออแล้วเราล่าสุดชกที่ไหนมา
ล่าเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะใครมานะ
คมเพชรครับ
พงเพชรนะวันนี้เจอทรงนี้เราเคยโดนใครน็อกมาไหมเนี่ย
ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยนะเออแล้วเราเคยโดนน็อกมากี่ครั้งเนี่ย
ครับ ก็แค่สามครั้งครับแค่แค่โดนจับแพ้เฉยครับ
แค่สาม อ๋อแค่เดินจับแพ้เฉยนะคือหัวใจเราเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าลำบากจริงๆก็ต้องจับแต่ไม่ยอมทิ้งตัวแน่ๆนะเดินบู๊ไหมวันนี้
ครับ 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 เกินบูครับ
วันนี้จะถอยไหม
ไม่ไม่
เฮ้ยโหถ้าถอยนี่รู้ว่าไม่เป็นไง
รู้ครับ
แล้วถอยแล้วเป็นไง
ขาหักครับ
ถ้าถอยนี่เสร็จแน่ๆ
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ถอย
ครับ
โอเคอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วครับ
คนจังหวัด
อยุธยาครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยห้าสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
มือขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
สามสิบกว่าไฟต์แล้วครับ
สามสิบกว่าไฟต์นะฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมครับ